สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมา ปลูก ต้นธัมมังนะครับ หรือต้นแมงดานะครับ เป็นต้นไม้ในตำนานนะครับ เป็นพืชทางภาคใต้ ที่เขา บอกว่า ใบของมันเนี่ย จะเอาไปตำน้ำพริกแทนแมงดาได้นะครับ คือเขาจะมีกลิ่นเหมือนแมงดา ซึ่งผมก็ดูใน YouTube แหละครับ ผมเห็นคนเขาเอามาก็คือเขาปลูกไว้แล้วก็พอถึงหน้าน้ำนะครับ น้ำในนาเนี่ยครับ นาข้างหลังผมเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีแมงดานะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ มาเกาะที่ตามใบมันเต็มเลยนะครับ ผมก็เลยเกิดความคิดว่าเฮ้ย มันก็น่าสนใจดีนะครับ ก็เลยลองไป ดูในออนไลน์ดูนะครับ ซึ่งเขาก็มีต้นพันธุ์ขายนะครับ ก็เลยสั่งมาหนึ่งต้นนะครับ สั่งมาลองดูนะครับ แล้วก็จะเอามาปลูกไว้ในคันนาทองคำของผมนะครับนี่ครับ นี่เห็น นาข้างหลังวะครับเนี่ย ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปวิธีการปลูกนะครับ อันนี้ผมก็จะปลูกตามวิธีที่ผมเคยปลูกนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นธัมมังเนี่ย เป็นไม้ใหญ่ใหญ่เหมือนกับมะกำครับ ต้นสูงเลยละ แต่ว่าถ้าเราไม่ใหญ่เข้าใหญ่เราก็อาจจะตัดตัดแต่งเหมือนมะกำนะครับ เพราะว่าเราเป็นเป็นพืชกินใบนะครับ เราจะไม่ให้เขาสูง ถ้าสูงแล้วมันจะมันจะเก็บยากนะครับ โอเคครับ ไปดูวิธีการปลูกเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่หลุมปลูกเลยนะครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับทำเป็น ห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็ลึก สิบเซนนะครับ แล้วก็ชงดินให้พรวนดินไว้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าข้อดีของการทำแบบนี้คือเวลาเราใส่ปุ๋ย รดน้ำเนี่ย คือต้นไม้เขาจะได้รับไปเต็มๆนะครับ คือเราจะไม่ได้สูญเสียให้กับวัชพืชข้างๆครับ ผมก็เลยนิยมทำเป็นแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปขุดหลุมกันเลยครับ มาดูวิธีขุดหลุมนะครับ เราก็จะ ขุดให้ ใหญ่กว่าถุงดำนิดนึงครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วเราก็จะเอา ถุงดำลองดูนะครับ ว่าได้หรือเปล่า โอเคครับ อย่างนี้ก็คือได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ยูเรียนะครับ ลองก้นหลุมนะครับ เราก็จะเอาเสียมชงยูเรียกับดินให้เข้ากันนะครับ แล้วก็มาปลูกกันนะครับ ก็ กรีดถุงดำครับ เช่นเคยครับ ผมก็จะกรีดขึ้นอย่างนี้นะครับ ตอนแกะนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้เบ้าเขาแตกนะครับเพราะว่ารากฝอยเขาจะมีปัญหาครับ โดยเคล็ดลับที่บอกไปเมื่อตอนปลูกชะอมนะครับ ก็คือ ก่อนปลูกอะ เราต้องอย่ารดน้ำนะครับหนึ่งวันดินจะได้แข็งนะครับ แล้วเราก็ปลูกแล้วครับ กดดินให้แน่นเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะไปเกี่ยวหญ้านะครับ หญ้ามาคุม โดยหญ้าเนี่ยเน้นนะครับต้องหญ้าไม่มีดอกนะครับ เอาแต่ใบนะครับ เพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับหญ้าเยอะมากในสวนนี่แบบเยอะมากเรื่องจริง แล้วหญ้านี่ก็มีธาตุไนโตรเจนสูงด้วยนะครับ แล้วก็จะเอามาคุมไว้ เพื่อป้องกันความชื้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ไม่ให้วัชพืชเกิด รวมถึงให้จุลินทรีย์ในดินเจริญเติบโตนะครับ คุมไว้ครับเดี๋ยวก็แห้งไปเอง แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ระบบน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งครับเราก็ควรจะมีไว้นะครับถ้าเป็น ถ้าเผื่อฝนไม่ตกเราก็ต้องเปิดน้ำให้เขานะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นการเสร็จสิ้นการปลูกนะครับต้นธัมมังหรือต้นแมงดานะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการปลูกต้นธัมมังนะครับหรือต้นแมงดานะครับปลูกง่ายๆนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ในหน้าน้ำนะครับ เขามีแมงดามาเกาะที่ต้นนี้จริงๆเหมือนในคลิปที่เขาทำมาให้ดูนะครับ ผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับแต่ก่อนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ